กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านในยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะ คน เกมใหม่ล่าสุดนะก็เข้ามาแล้วนะสำหรับค่าย X7 Game นะก็เป็นการ์ตูนดังนะครับผม ปรับภาษาไทยได้นะ ปรับยังไงเดี๋ยวบอกในเกมด้วยนะครับก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาแล้วเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Solo Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะเกมรายเดือนต่างๆมีเยอะแยะไปหมดนะมาดูที่เพจหลักกับเว็บไซต์หลักเราได้นะจะเติมเกมอะไรก็ทักที่ Line แอด Facebook เว็บไซต์ได้นะและนรกคลาสสิก M ฝากด้วยนะใช้แค่ UID ยิ่งเติมยิ่งถูกนะแนวนี้ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม คนเก่งฟ้าประทาน กว่าจะจำชื่อเรื่องได้นะ อันนี้ภาษาไทยนะครับ ปรับภาษาไทยยังไงพี่กด แอปซ้ายมือเซเว่นเกมมาแล้วก็ กดสี่เหลี่ยมนะตรงนี้ กดแปลภาษา อันบนนะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ อันล่างไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็จะ reset ก็จะเป็นภาษาไทยนะประมาณนั้น แล้วก็กล่องของขวัญคลิก รับ ของขวัญด้วยนะครับนี่มันจะมีอยู่ประมาณ4โค้ดนะฮะ เราก็กดรับทั้งหมดนะฮะปึ๊บ นี่มันก็จะมีอย่างนี้แล้วกดขั้นตอนถัดไปนะฮะเริ่มใช้งานก็ จะเห็นโค้ดเห็นไหม เรา กดแล้วก็รับไปวางได้เลยนะผมประมาณนี้ เดี๋ยวกดออกไปก่อนไม่รู้จะหายหรือเปล่านะ ก็โค้ดนั่นแหละนะฮะ ก๊อปปี้ไปวางใส่นะ เดี๋ยวรอให้ผมใส่ได้ก่อน ตัวมันก็จะเล็กๆนะ แต่รับรองใครชอบ คนเก่งฟ้าประทานก็ ใช่ไหม จำชื่อเรื่องผิดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ cutscene สวยนะครับ ใครเก่งไม่รู้นะฮะ <laughs> ไม่รู้มันมี tier หรือยังนะครับ ก็โอซามะแนะนำมานานอยู่เหมือนกันแต่ผม ไม่ว่างทำคลิปสักทีนะ มันเคยเข้า store ไทยด้วยนะแต่เป็นภาษาจีนนะครับ แต่อันนี้เป็นภาษาไทยแล้วง่ายเลย นี่ จะได้ใครครับ ของฟรี มังกรดำหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้แล้ว อ๋อเจ๊น้องคนนี้ ตัวฮิวนี่หว่าตัวนี้ น่าเล่นอยู่นะ เพลินเลย พอมีภาษาไทย ก็โอ้โหฉากสวยนะครับผม ภาษาไทยก็ประมาณ 90% เฮ้ยมันทำดีนะเนี่ย skill สวยมากนะครับ คูณ2แล้วต้องจบด่าน1-3หมัด กระสุนวิญญาณ อันนี้ดาบพลังจิตนะถ้าจำไม่ผิด โอเท ไอ้ย่ารักษาโคตรเยอะ ตัวนี้ตัวแจกของแท้นะ ลองปรับแนวนอนไหมล่ะ เพราะมันจะน่าเกลียดยังไง เดี๋ยวผมจะลองปรับแนวนอนนะ ได้ไหม ฟึบ เฮ้ย นอนเต็มจอเลยว่ะ แต่ว่าปุ่ม อ้าว <laughs> ได้เต็มจอครับแต่ว่าเดี๋ยว ปุ่มมันยังไงแปลกๆ เดี๋ยวนะ มันไม่ขึ้นนะ ขึ้นแล้ว ได้อยู่นะ แต่จอฝั่งซ้ายขวาจะดำๆนะผม เดี๋ยวเราต่อสู้ดู จะไหวไหม สมัยนี้มันต้องมีแนวนอนแนวตั้งปรับได้หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวนะเกมมันเหมือนโหลดช้า ลองดูนะครับ <laughs> ได้เฉย อ๋อเต็มจอก็ฉากกว้างขึ้น แต่ตัวก็เล็กเท่าเดิมนะ ก็ไม่เล็กนะก็ใหญ่กว่าเดิมอ่ะ ก็ยังดีกว่าเดิมอ่ะ ปรับแนวนอนได้อย่างนี้ค่อยชั่วนะ ถ้ามือถือก็ rotation control ในแอปนะฮะ อันนี้ผมปรับใน LD นะครับ เอ้ย BlueStacks นะ LD ก็ปรับได้นะ ก็ได้อรรถรส เต็มกราฟอยู่นะ โอเคเลยได้เลย ตรงนี้ เกมในตำนานเนี่ย น่ากลับไปดูนะการ์ตูน เรื่องนี้ ตลกดี เสริมความแข็งแกร่ง ระดับขั้นนะฮะ อันนี้มันประเภทแท้งอันนี้แท้งนี่หว่า แต่มาใส่โค้ดยังอยู่ไหมนะ <laughs> ผมกดปิดโค้ดไปแล้วอ่ะ ปรับแนวนอนค่อยชั่วหน่อยนะฮะ นี่ตัวนี้ ตัวเท่เลย หมัดกระสุนวิญญาณ ต่อยแทบไม่เข้านะ นี่อัพเราอัพมาแล้ว ฮิวดีตัวนี้ ฮิวแล้วบัฟ หรือเปล่า เดี๋ยวดูดิว่ามันปรับภาษาไทยให้ไหม skill นะ skill ยังครับมันยังแนะนำอยู่เลยครับผมแสดงว่าต้องจบด่านหนึ่งเลยมั้งเนี่ย มาแล้วคนนี้ ตัวเก่งตัวเก่งโอ้โหอย่างโหด อย่าบอกว่าแจกฟรีนะครับผมสวยเลยนะถ้าแจกฟรี กำลังหาเกมเล่นพอดีเป๊ะนะฮะ น่าจะถูกใจวัยรุ่นยุค 90 นะมีภาษาไทยด้วย โอเค มีเหรอ นี่ MVP ไปเลยครับสุดหล่อหัวแดง ได้ไหมครับหนึ่งคัมภีร์ นี่รับภารกิจ เสริมความแข็งแกร่ง นี่ครับตัวแจกหรือเปล่า โอ้ตัวม่วงเนี่ย ใครวะเนี่ย <laughs> ใครวะเนี่ยแจกอะไรมาให้ผมวะเนี่ย โอ้โห <laughs> เทพเจ้าสายฟ้า skill แปรครับ โอ้ย เจพลังจิต เนี่ยทีมที่แนะนำนะ ไปก่อน 2-4ให้ได้ครับ ไม่น่ายากนะเกมแนวนี้เดี๋ยวค่อยไปเปิดระบบเอา แสดงว่ามันไม่ได้แจกพระเอกนี่หว่านะ แจก2ตัวนี้ พลังจิต จบด่านหนึ่งอ่ะผมว่าน่าจะได้ตัวละครไม่เหมือนกันแหละ ไปดูที่ใส่โค้ดนะฮะ จะชอบฉากสวยดี น่าเล่นมากนะครับ นี่ไอเนี่ยน่าสนใจอ่ะจบแล้ว แล้วก็ กลับ ไปหน้าหลักครับผม ปรับแนวนอนก็ภาพเป็นอย่างนี้ก็ไม่แปลกนะฮะ การผูกบัญชีลงชื่อสลับ รหัสนี่ไงเจอแล้ว ยังอยู่ไหมเนี่ย รหัสของขวัญที่ได้รับ นี่ครับ มีอยู่4อัน คัดลอก คัดลอกวาง แล้วก็ คัดลอก วางนะฮะ ทำตามเลยนะ ทำให้ดูในคลิปแล้วนะ มาถามผมด้านหลังคลิปผมไม่รู้นะ ก็ถ้าดูคลิปก็จะทำเป็นเลยนะ มาถามผมใต้คลิปผมไม่รู้จะอธิบายยังไงมันไม่เห็นภาพด้วยนะ เพราะผมก็ ทำให้ดูในคลิปแล้วเนาะ โอเคได้อะไรบ้างไปดูนะ อยู่ในไหนอะซองจดหมาย <laughs> อยู่ไหนวะ เฮ้ย ซองจดหมาย ศูนย์เติมเงินไม่เกี่ยว ซองจดหมายหายครับ รวมมันเข้าเองวะ ซองจดหมายหาย แพ็กเกจ5วัน แต่แม่งเติมถูกด้วยนะ ก็ พยายามหาซองจดหมายให้เจอนะครับ <laughs> ผมใส่โค้ดไปแล้วแต่หาซองจดหมายไม่เจอ เพราะผมขยายจอไง ชิบหายแล้วขยายจอแล้วจะเห็นซองจดหมายได้ไงวะ ไม่รู้ใส่แล้วรับตรงไหนนะครับก็ไปหารับกันเอา <laughs> ผมก็หาไม่เจอเนี่ย ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ครับ ก็มาลองเล่นดูได้นะครับ ซองจดหมายอาจจะยังไม่เปิดนะ ก็ปรับแนวนอนได้ ใน BlueStacks LD Player ก็ไม่ยากนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม